สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะ คลิปนี้ผมมาบอกถึงกิจกรรมที่จะมาในวันจันทร์และก็วันพฤหัสนี้ฮะ นักเตะใหม่ๆมากันเพียบ จะมีใครกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะ สิ่งแรกครับนี่ฮะกิจกรรมอะไรพวกนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นให้ครบกันด้วยนะฮะของรางวัลเพียบเลยฮะโอ้โหเล่นครบเนี่ยกิจกรรมเนี่ยของรางวัลเนี่ยเยอะมากๆครับผมไปเล่นมาแล้วได้ทั้งนักเตะฟรีได้ทั้งทองได้ทั้งอะไรฮะกิจกรรมหลากหลายมากๆนะฮะอย่าลืมเข้าไปเล่นให้ครบกันด้วยนะครับนี่ฮะ World Wide Cup อะไรพวกนี้ฮะสำคัญนะฮะทองหายากมากๆครับช่วงนี้ นี่ฮะ กิจกรรมต่างๆ Tour and Event ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นให้ครบกันด้วยฮะส่วน Club Selection ที่จะมาในวันจันทร์แน่นอนครับเป็นของอุรุกวัยนะฮะที่น่าสนใจเลยเนี่ยเป็นหลุยส์โซเลสฮะมีหลุยส์โซเลสมีคาวานี่ครับโอ้โหเจ๋งๆครับ2คนแล้วก็อีกคนนึงครับเนี่ยจากราชันชุดขาวนะคนนี้น่าสนใจนะสำหรับบาเบเด้ครับ นี่เลยฮะโอ้โหสุดๆนะคนนี้แล้วก็คนสุดท้ายครับดาวินนูเนสของลิเวอร์พูลนะฮะน่าสนใจมากๆครับสำหรับแพ็คของ ทีมชาติอุรุกวัยนะฮะต่อมาฮะเป็นทีมชาติอังกฤษครับก็ไม่ต้องพูดมากครับอังกฤษนี่น่าสนใจทั้งแพ็คอยู่แล้วครับแล้วก็อีกทีมชาติหนึ่งครับเป็นของฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันนะฮะใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะฮะในวันจันทร์เนี่ยมากันอย่างเดือดแน่นอนฮะแล้วก็จะมีการ์ดใหม่ๆมาครับเป็น big team ต่างๆครับจาก อังกฤษบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินาแหละฮะนี่ฮะแล้วก็อาจจะมีพวก Club Selection พิเศษพิเศษในบอลโลกมานะฮะนี่ฮะก็น่าจะหน้าตาประมาณนี้ครับเมสซี่โรนัลโดเนย์มาร์เอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้ฮะต้องมาแน่ๆครับเควินเดอบรอยครับสุดๆกันไปเลยครับนี่ฮะแล้วก็ส่วนนักเตะ epic ครับคิดว่าน่าจะเป็นทีมชาติครับ อังกฤษครับไมเคิลโอเว่นนี่ฮะแล้วก็บราซิลครับคาฟูอะไรพวกนี้ฮะส่วนนักเตะ Player of the Week เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคาดการณ์กันอีกทีแล้วกันนะฮะจะมาในแพ็ครูปแบบทีมชาติตลอดสัปดาห์เลยนะครับทีมชาติไหนฟอร์มดีก็จะคัดมาจากทีมชาตินั้นๆครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ฮะคลิปนี้ไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ